แหมพูดซะน่ากลัวเลยครูก็ตกใจอ่ะ
ครูเบนนี่ไล่
เอาเชิญครับ
ค่ะ
เอาเลย
เดี๋ยวนี้เอาแบบเหงื่อสาดๆเลยนะ
มือสา
สวเยอะนะ
นุ่มๆค่ะนุ่มๆแค่แค่นุ่มเอาแบบธรรมดาธรรมดา
อะไรนะคะ Basic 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 เหรอ basic
จะได้ออกก่อนเลย
เอาธรรมดาธรรมดาค่ะ ครูเบนสั่งไว้ว่าห้ามให้เหงื่อไม่ออก
เออ
ต้องให้เหงื่อออกค่ะ
ครูพัฒน์นี่จะเป็นชั่วโมงที่สองอย่าโหดร้ายมาก
ไม่หนักค่ะไม่หนักค่ะน้องอาร์ตไม่หนักโอเค สมาชิกผ่อนคลายตัวเองนะคะชี้นิ้วโป้งนะคะวางที่ขา หลังมือวางค่ะ ยืดอก เปิดไหล่กว้าง ไม่เกร็งนะคะ ให้รู้สึกผ่อนคลายแต่ว่าเราล็อกกล้ามเนื้อบางส่วน ดึงหายใจเข้าท้องพองนะคะ หายใจออกท้องแฟบค่ะ สมาชิกค่อยๆหลับตาลงค่ะ
คือเดี๋ยวทำไมอะไรมันไปอยู่ข้างบนได้ ทำไมมันเป็นใกล้เสาไม่แตกหรอ ทำไมทุกคนมีข้าว แล้วก็มี เพื่อน แม่เขาบอกว่าพ่อน้องเป็นการมาเรียนโยคะ
ค่ะสมาชิกลืมตาขึ้นนะคะ หายใจสบายๆมือขวาขึ้นมาค่ะ ปรับลมหายใจนะคะ ตามสายลมค่ะ ใช้นิ้วก้อยค่ะ ปิดจมูกซ้ายตัวเอง หายใจเข้าจมูกขวาค่ะ ปิดขวาค่ะ ออกซ้าย เข้าซ้ายค่ะ ปิดซ้ายค่ะ ออกขวาค่ะ เข้าขวาค่ะ ปิดขวาออกซ้ายค่ะ เข้าซ้ายค่ะ ปิดซ้ายค่ะ ออกขวา เข้าขวาค่ะ ปิดขวาค่ะ ออกซ้าย ค่ะ ผ่อนคลายแขนค่ะ บริหารกล้ามเนื้อคอหัวไหล่นะคะ หายใจเข้าค่ะ ออกหันขวาค่ะ มองผ่านหัวไหล่ขวาตัวเองไปนะคะ ลำตัวล็อกไว้ตรงค่ะ ดึงกลับค่ะ หายใจเข้า ออกหันไปทางด้านซ้ายมือค่ะ ดึงกลับค่ะ หายใจเข้า ออกพับไปทางด้านขวามือค่ะ ยืดกล้ามเนื้อคอด้านข้างซ้ายค่ะ ยกขึ้นค่ะ หายใจเข้า ออกพับไปทางด้านซ้ายมือค่ะ ไม่ต้องยกหัวไหล่ขึ้นนะคะ โน้มศีรษะเข้าหาหัวไหล่ซ้าย ยกขึ้นค่ะ หายใจเข้า
เนี่ยแหลมนี่ลุงตุ๊
ออกเงยหน้าขึ้นค่ะ
ตุ๊เขียนตอนเย็นๆไง
ลืมไปเอาชื่อป้าย
ยกขึ้นค่ะ หายใจเข้า ออกโน้มลงมาค่ะ กดปลาย
เอาไม่อยู่กาแฟเหรอ
ยกขึ้นค่ะ หายใจเข้า ออกผ่อนคลายค่ะ ยืดหัวไหล่ค่ะ กางแขนสองข้างออกมา ข้อศอกขวาค่ะ ล็อกแขนซ้ายค่ะ แล้วหันไปทางด้านซ้ายมือค่ะ ใช้คางวางที่หัวไหล่ซ้ายค่ะ แขนซ้ายค่ะ ยืดตึง แขนซ้ายยืดค่ะ แล้วแขนขวาอ้อมมาด้านข้าง ล็อก ล็อก ล็อกที่ ตรงข้อมือ โอเค มองตรงด้านข้างก็ได้ค่ะ จะได้มองถูก โอเค สลับข้างนะคะ แขนซ้ายค่ะ ล็อก แล้วก็หันไปทางด้านขวามือค่ะ ค่ะ ผ่อนคลายนะคะ ยกแขนสองข้างขึ้นมา ใช้มือขวาค่ะ จับ ข้อศอกซ้ายค่ะ แล้วปล่อยแขนซ้ายไปด้านหลังค่ะ โดยการยืดหลังตรงนะคะ ไม่ห่อไหล่ ไม่งอไหล่ ค่อยๆโน้มมาค่ะ ให้ท้องแขนนะคะ ลำตัวด้านซ้ายตึงแล้วผ่อนคลายนะคะ สลับข้างค่ะ แขนซ้ายค่ะ จับข้อศอกนะคะ แล้วค่อยๆโน้ม ผ่อนคลายค่ะ เหยียดแขนไปด้านหน้า บริหารข้อมืออีกทีค่ะ ค่ะ หมุนกลับอีกด้านหนึ่งค่ะ ค่ะ ตั้งฉากฝ่ามือซ้ายค่ะ ใช้มือขวาโน้มปลายนิ้วมือ กดปลายนิ้วมือมาค่ะ กลางฝ่ามือนะคะ แล้วข้อมือค่ะ ยืดข้อมือส่วนบนค่ะ กดปลายนิ้วมือลงค่ะ ให้รู้สึกตึงนะคะ ค่ะ ซ้าย ขวาค่ะ กดปลายนิ้วมือขวาลงค่ะ วาดแขนสองข้างมาด้านหลังค่ะ ใช้ข้อมือค่ะ ล็อกท้องแขนให้ตึง หัวไหล่เปิดขึ้นยืดอกขึ้นหายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่ะ โน้มตัวไปทางด้านขวามือนะคะ ค่อยๆลดศีรษะลงมา ดันแขนขึ้นมาค่ะ ผ่อนคลายตึงนะคะ ยกขึ้นค่ะ หายใจเข้า หายใจออกค่ะ โน้มตัวมาทางด้านซ้ายค่ะ ยกขึ้นค่ะหายใจเข้า หายใจออกค่ะดึงมาทางด้านขวามือค่ะ สมาธิค้างท่านะคะ จะรู้สึกตึงลำตัวด้านข้างซ้ายผ่อนคลายตัวเองไว้1ค้างท่าเลยค่ะ2 3 4 5ยกตัวขึ้นค่ะหายใจเข้าหายใจออกค่ะโน้มตัวไปทางด้านซ้ายมือค่ะ ใช้หน้าผากแตะนะคะลดลำตัวลงมา ใช้กล้ามเนื้อลำตัวด้านข้างขวาผ่อนคลายนะคะ1 2 3 4 5ยกตัวขึ้นหายใจเข้าค่ะหายใจออกผ่อนคลายแขนค่ะยกแขนสองข้างขึ้นเหนือศีรษะ
แต่ถ้ากินแบบแหลมคมเนี่ย
ยืดช่วงหลังนะคะเราจะล็อกช่วงกระเบนเหน็บคือหลังส่วนล่าง
ไม่กังวล ไปเรื่อยจะเติมต่อ
เรายืดลำตัวขึ้นให้ตรงหายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่ะโน้มตัวมาทางด้านขวามือวางฝ่ามือขวาวางข้อศอกขวาแนบพื้นค่ะ
นี่แหละ ไม่ใช่จริง
แล้วลดแขนซ้ายค่ะแนบหลังของตัวเองเข่าซ้ายไม่ลอยนะคะกดลงแนบพื้นยืดลำตัวด้านข้างค่ะยกแขนขึ้นมาค่ะหายใจเข้า
อ๋อเพราะมันฟรี
หายใจออกค่ะวางข้อศอกซ้ายค่ะยืดแขนขวา แนบหลังหูข้อศอกยืดตรงเลยค่ะโอเคดึงแขนขึ้นหายใจเข้า หายใจออกวางแขนขวาลงค่ะ
กินต่อลูก อร่อยใช่ไหม
ยืดแขนซ้ายตึง
มา
ผ่อนคลายตัวเองค่ะค้างท่านะคะ 1 2
แหลมเติมให้ลูก
รถพร้อมกัน
3 4 5ยกแขนขึ้นค่ะหายใจเข้า
เอามาลูก
ออกวางแขนซ้ายค่ะ
แหลมเติมให้
แล้วยืดแขนขวาตึงค่ะ
เรียกมาลูก
1 2
มาปลามาลูก
3
ปลาลูกมาดิลูกมาทางนี้
4 5ยกแขนขึ้นค่ะหายใจเข้า ออกวางฝ่ามือค่ะแล้วเหยียดแขนไปด้านหน้าไกลๆค่ะวางข้อศอก วางศีรษะ ลดลำตัวลงมาผ่อนคลายตัวเองค่ะกดสะโพกลงแนบพื้น1
ว่า สอน
2
โอ้จะเล่น
3
เร็วๆไป
4 5ยกแขนสองข้างขึ้นหายใจเข้าค่ะ
โทษนะคะระวังเท้า
หายใจออกผ่อนคลาย เชิญค่ะ เหยียดปลายเท้าสองข้างไปด้านหน้าค่ะ ตั้งฉากปลายเท้าค่ะดันส้นเท้าตั้งฉากปลายเท้าให้น่องให้ส้นเท้าชิดพื้น
แพนเค้กเอาอีกเปล่าแพนเค้ก
ล็อกกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้าล็อกหลังยืดหลังตรงยกแขนสองข้างขึ้นมาหายใจเข้าค่ะ
ไวนะ
หายใจออกค่ะพับลำตัวเข้าหาต้นขา มือจับ กลางฝ่าเท้า
แก
ถ้าจับไม่ได้ใช้แตะ
เต็ม
ไม่เกร็งหัวไหล่ ล็อกหน้าท้องไว้
ครับ
ล็อกหน้าท้องไว้ยกแขนสองข้างขึ้นมาหายใจเข้า หายใจออกค่ะพับลำตัวเข้าหาต้นขา
ไม่เอาน้ำแข็งใช่ไหม
จับกลางฝ่าเท้าค้างท่าไว้ค่ะ1
เย็นไป ฟันหลออยู่
2
เราฟันขึ้นแล้วเร็ว
3 4 5 ยกแขนสองข้างขึ้นหายใจเข้า หายใจออกผ่อนคลาย ดึงปลายเท้าซ้ายค่ะชิดเข้าหาลำตัว ใช้มือสองข้างสอดไปใต้ฝ่าเท้าซ้าย ดึงเข่าเข้ามาชิดอกแล้วล็อกหลังตรงไว้หายใจเข้า ออกค่ะ ยกปลายเท้า ซ้ายขึ้นมาค่ะ ไม่ห่อไหล่ไม่งอหลังลักษณะนี้นะคะ ค่อยๆดึง ถ้าสมาชิกท่านใดตึงมากงอเข่าได้เล็กน้อยแล้วค่อยๆดึงเข่ากับอกชิดกัน
ได้ ปลอมเนี่ย หน้าผมอะ
ผ่อนคลายตัวเองค่ะ ดึงหายใจเข้าให้ลึก หายใจออกยาวๆ 1
แหมกีใส่เนาะ
2 3 4
เมียน่าดูเลยว่ะ
3
อะไรเนี่ย
5 ลดปลายเท้าลงค่ะ ผ่อนคลายปลายเท้าข้ามฝั่งมาเลยค่ะ
เล่มนี้ก็เล่นจังเลยเดี๋ยวต้อง รอบ
ข้ามฝั่งเข่าขวามา ใช้ข้อศอกขวาค่ะ อ้อมมาทางด้านซ้าย แล้วล็อกเข่าซ้าย สอดมือไปใต้เข่าขวา ถ้าสอดมือไม่ได้เอาจับข้อเท้าซ้ายตัวเอง พยายามทวิตบิดลำตัวค่ะ โอเค ยืดหลังตรงยกแขนซ้ายขึ้นมา หายใจเข้า หายใจออกค่ะ วาดแขนซ้ายมาด้านหลังค่ะ หลังไม่งออย่างนี้ค่ะ ดึงลำตัวขึ้นมาใช้มือซ้ายค่ะประคองแล้วยืดลำตัว แล้วค่อยๆบิดลำตัวด้านข้างซ้ายไปด้านหลัง ตามองไปที่หัวไหล่ซ้ายตัวเองไม่ฝืนนะคะ ไม่ฝืนคอ ขออนุญาตค่ะ
ตัวต่อ
เดี๋ยวต้องใช้ข้อศอกถึงค่ะ สองนั่นแหละ
เก๋ ไล่เป็นออกเลยนะไม่เป็นไรนะเก๋เสียใจป่ะเนี่ย
1 2
เก๋เสียใจไหมเนี่ย
3 4 5 ดึงศีรษะกลับมาหายใจเข้าออกผ่อนคลายสลับข้างค่ะ ดึงปลายเท้าสองข้างไปดึงขวาชิดเข้ามา เอามือสอดไปใต้ฝ่าเท้าขวา ยืดหลังตรงหายใจเข้า หายใจออกค่ะ ยกปลายเท้าขวาขึ้นมา ถ้าเราได้เท่านี้ค่ะ อย่าเกร็งหัวไหล่ตัวเองให้ผ่อนคลายหัวไหล่สองข้างนะคะ
เกือบปวดเนี่ย
แล้วค่อยๆยืด แต่ถ้าเรายืดไม่ได้อยู่ในท่านี้แต่หลังต้องไม่งอ ดันอกขึ้น ถ้าได้มากกว่านั้นดึงขึ้นมา 1 2 3 4 5 โอเค ลดลงผ่อนคลายปลายเท้าค่ะ ข้ามฝั่งมา เข่าซ้าย ยืดหลังตรงใช้แขนซ้ายค่ะ อ้อมมาทางเข่าขวาแล้วล็อก สอดไปใต้เข่าซ้าย หรือจับข้อเท้าขวา ใช้มือประคองยืดหลังให้ตรงยกแขนขวาขึ้นหายใจเข้า หายใจออกวาดมือค่ะ วางมาด้านหลังตามมองไปที่หัวไหล่ขวาตัวเอง ไม่เก่งคอ ถ้ารู้สึกเก่งคอให้หันแล้วกลับใหม่ได้นะคะ ผ่อนคลายตัวเองค่ะ ดึงหายใจเข้าให้ลึก หายใจออกให้ยาว 1 บิดลำตัว 1 2 3 4
ไล่จริงๆไม่ต้อง
5 ดึงกลับค่ะหายใจเข้าออกผ่อนคลาย
ไล่ออกไปแล้ว
โอเคค่ะ เหยียดปลายเท้าสองข้างไปด้านหน้า
ไล่จริงๆไม่ต้อง
ดึงปลายเท้าซ้ายค่ะ พับเข้ามา
ไม่ใช่ได้ไงก็ดูสิไม่มีไล่ออก
ชิดหาต้นขาขวาแล้วยืดหลังตรงค่ะ ยืดหลังตรง
ไล่ไปเลยไม่ให้ไม่มาอีกแล้ว
ยกแขนสองข้างขึ้นมาค่ะหายใจเข้า
ไม่มีไม่มีแล้ว
หายใจออกค่ะโน้มมาใช้มือสองข้างค่ะจับปลายเท้าหรือแตะปลายเท้า
ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไล่ครูเบนออกไปแล้วไม่เกี่ยวไม่มีชื่อครูเบนอยู่แล้ว
ค่อยๆลดลำตัวลงมา สมาธิผ่อนคลาย เกร็งหัวไหล่นะคะ ให้ล็อกหน้าท้องหรือต้นขาขวาด้านหน้านะคะ 1 2 3
เสียใจไหม
4 5 ยกแขนสองข้างขึ้นเหนือศีรษะค่ะ
แต่แน่ๆชอบ
หายใจเข้า บิดลำตัวไปด้านหลังค่ะ วางฝ่ามือซ้ายแนบพื้นค่ะ หายใจออกค่ะ ยกสะโพกขึ้น ตั้งเข่าซ้าย เหยียบฝ่าเท้าขวาให้เต็มฝ่าเท้าค่ะ แล้วดันหน้าท้องออกไป ดึงลำตัวมาด้านหลัง ตั้งเข่าซ้าย ฝ่าเท้าขวา กด ล็อกแนบพื้นเอาไว้ ดันหน้าท้องออกไป จะยืดกล้ามเนื้อด้านข้างขวา 1 2 3 4 5 ลดสะโพกลงค่ะ หายใจเข้า ออกผ่อนคลาย ออก เหยียดปลายเท้าไปด้านหน้า แล้วดึงขวาค่ะ ชิดเข้าหาต้นขาซ้าย ยืดหลังตรง ยกแขนสองข้างขึ้นมาค่ะ หายใจเข้า หายใจออกค่ะ โน้มตัวมาด้านหน้ามือจับตามฝ่าเท้า ดึงหายใจเข้าให้ลึกค่ะ หายใจออกให้ยาว
โอ้กดไม่ลงเลยเจ๊จอยเอกลงไปเอก
1
เอก
2
ลงไปลงไปเอก
3
พี่แจมกดกด
หายใจออก
กดลงไป
4
อย่าขี้เกียจกดไปเอก
5 ยกแขนสองข้างขึ้นมาค่ะ หายใจเข้า บิดลำตัวไปด้านขวาค่ะ วางฝ่ามือขวาแนบพื้นค่ะ
ไล่ไปแล้ว
ไม่ไกลจากสะโพกตัวเองมากนะคะ หายใจออกค่ะ ยกลำตัวขึ้น ตั้งเข่าขวาค่ะ หลังเท้าเหยียด หลังเท้าวางเต็มค่ะ ปลายเท้าซ้ายวางเต็ม แล้วดันหน้าท้องดันหน้าขาออกไปลำตัวโน้มมาด้านหลัง
แสดงว่าสาธิตนี่เขา
1
เล่นมานะ
มันไม่มา
เออ
2 3 4 5 ลดสะโพกลงหายใจเข้า ออกผ่อนคลาย ดีขึ้นนะ อันนี้เป็นระบบ ขับถ่ายหรือระบบภายในช่องท้อง สมาชิกใช้มือสองข้างวางไว้ด้านหลังค่ะ ตั้งเข่าขวาขึ้นมาค่ะ ใช้กลางฝ่าเท้านะคะ แตะลงไปที่เข่า ไม่ใช้ส้นเท้ากดลงไปที่ลูกสะบ้าเข่าตัวเอง กดส้นเท้าซ้ายค่ะ ยกสะโพกขึ้นลอยหายใจเข้า ออกบิดเข่าไปทางด้านซ้ายค่ะ แล้วชำเลืองมองที่หัวไหล่ขวาตัวเองค่ะ บิดลำตัว แล้วลดสะโพกลงเลยค่ะ ลดสะโพกลง ค่อยๆวาง ค่อยๆโน้มเข่ามาทางด้านซ้าย อย่ารู้สึกเกร็งคอนะคะ ถ้าเกร็งปุ๊บขยับใหม่ได้ ชำเลืองมองที่หัวไหล่ขวาตัวเอง ค้างท่าไว้นะคะ 1 ไม่เกร็งนะคะ 2 3 4 5 ดึงเข่าขึ้นหายใจเข้า ออกผ่อนคลาย โอเค ปลายเท้าขวายังไม่ไปไหนค่ะ พับเข้าหาข้อมือสะโพก พับปลายเท้าซ้ายมา มือสองข้าง ยังอยู่ที่ฝ่าเท้า โอเค ยกสะโพกขึ้นลอยค่ะ หายใจเข้า หายใจออกค่ะ ค่อยๆโน้มตัวมา หลังเท้าทั้งสองข้างยังอยู่แนบพื้น มือสองข้างยังอยู่ที่ฝ่าเท้า ค่อยๆโน้มศีรษะมา ค่อยๆลดลำตัวลง ชิดต้นขาขวา 1 ล็อกหน้าท้องเอาไว้ 2 3 4 5 ยกศีรษะขึ้นหายใจเข้า ออกผ่อนคลาย โอเคค่ะ
นิดนึงค่ะ
เหยียบปลายเท้าสองข้างนะคะ
ล็อกหน้าท้องนี่คือหน้าท้องไม่ขยับ
เราเหมือนเราใช้ ล็อกกล้ามเนื้อส่วนตรงนี้ ถ้าเราไม่ล็อกปุ๊บเนี่ย ถ้าเราไม่มีอะไรยึด หรือว่าล็อกแกนกลางตัวเอง
หมายถึงเวลาเขาหายใจเข้าหายใจออกหน้าท้องจะอยู่เฉยไม่ขยับเขยื้อนหรือไง
ใช่ค่ะ คือการล็อกเราก็หายใจเข้าออกเนี่ยค่ะ แต่ว่าเราก็ล็อกส่วน คือหายใจเข้าออกได้ แต่เราก็เหมือนเราล็อกหน้าท้อง เหมือนเราขม
ก็แมว
แมวท้อง
อืม
ดึงหน้าท้องเข้าไป แต่เราก็ยังหายใจเข้าออกปกติ นะคะ โอเค เหยียบปลายเท้าสองข้างไปด้านหน้าค่ะ เอามือสองข้างวางไว้ด้านหลัง ตั้งเข่าซ้ายขึ้นมา เข่านะคะ ดึงชิดกลางหน้าอก กดส้นเท้า ยกสะโพกขึ้นลอยหายใจเข้า หายใจออกค่ะ บิดลำตัวค่ะ ใช้ แขนทั้งสองข้างช่วยประคอง ไม่ให้น้ำหนักลงที่หัวไหล่ พยายามยืดลำตัวขึ้นมาแล้วผลักเข่า ตามองที่หัวไหล่ซ้ายตัวเองค่ะ 1 2 3 4 5ดึงเข่าขึ้นค่ะหายใจเข้า ออกผ่อนคลายขยับปลายเท้าซ้ายชิดเข้ามาค่ะปลายเท้าขวาชิดเข้ามามือสองข้างประกบฝ่าเท้าเอาไว้ ยกสะโพกขึ้นลอยค่ะหายใจเข้า ออกค่ะค่อยๆโน้มตัว ค่อยๆลดหน้าท้องนะคะชิดต้นขาซ้ายสมาชิกอย่าทิ้งน้ำหนักไปที่ศีรษะแล้วโน้มไปด้านหน้า ก้นเราจะโด่งขึ้นแล้วหัวจะทิ่มเพราะฉะนั้นค่อยๆยุบลำตัวลง 1 2 3 4 5ยกศีรษะขึ้นหายใจเข้า ออกผ่อนคลายโอเคค่ะสมาชิกดึงฝ่าเท้าชิดเข้าหากันเป็นท่าผีเสื้อเลยค่ะ ใช้มือสองข้างล็อกปลายเท้าตัวเองไว้ยืดหลังตรงค่ะแล้วดึงเข่าขึ้นลงนะคะ ไม่ห่อไหล่ยืดหลัง ดันอกขึ้นดึงเข่าขึ้นลงเยอะๆเลยค่ะ
แล้วจริงดิ มาแล้ว โอ้ย
โอเคสมาชิกดึงส้นเท้าชิดเข้ามาหากันค่ะแล้วใช้มือสองข้างล็อกปลายเท้าไว้ ยืดอกขึ้นมาค่ะ ดึงหัวไหล่ไปด้านหลัง เงยหน้าขึ้นหายใจเข้า หายใจออกค่ะค่อยๆพับลำตัวลงมาถ้าข้อศอกวางแนบพื้นได้ลดลงมาเลยนะคะศีรษะแตะได้ค่อยๆโน้มมา สมาชิกอย่าเกร็งหัวไหล่นะคะอย่าเกร็งหัวไหล่ ผ่อนคลายค่ะ ล็อกหน้าท้อง การล็อกหน้าท้องคือการล็อกทวารนะคะ ล็อกแกนกลางตัวเองกับล็อกทวารจะคล้ายๆกัน เราล็อกกล้ามเนื้อไม่ให้เกร็ง 1 2
เขาไม่ได้แบบนุ่มนิ่มนุ่มแบบนี้เขาจะได้ความ เรามีนุ่มนิ่ม
ไหล่นะคะ
แต่เขาไม่นุ่มนิ่ม
สบายๆค่ะดึงหายใจเข้าลำตัวขยาย หายใจออกลำตัวลดลง ลมหายใจเข้านะคะทำให้ตัวขยายหรือตัวพองหายใจออกกล้ามเนื้อจะลดลง จะยืดหยุ่นด้วยลมหายใจออก ขณะค้างท่าสมาชิกหายใจเข้าให้ลึ หายใจออกค่อยๆโน้มหรือลดลำตัวลง 2 3 4 5 ยกตัวขึ้นค่ะ หายใจเข้า หายใจออกผ่อนคลายค่ะ โอเค แยกปลายเท้าขวาออกด้านข้าง แยกปลายเท้าขวาออกใช้ความยาวของแมทตัวเองก็ได้ค่ะ ใช้ความยาวของแมทนะคะ แมทกว้างแค่ไหนตัวเราก็อยู่เท่าแมท โอเค ยกแขนสองข้างขึ้นมาค่ะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกวางฝ่ามือค่ะ เหยียดแขนไปด้านหน้าไกลๆ วางข้อศอก วางศีรษะลงมาแตะพื้น ปลายเท้าตั้งขึ้นด้านบนเพดาน ดันส้นเท้า 1 2 วางข้อศอกเลยค่ะ เราจะได้ไม่เกร็งหัวไหล่นะคะ นั่นแหละค่ะ 2 3 4 5 ยกแขนสองข้างขึ้นมาค่ะ หายใจเข้า ประสานมือ หายใจออกประคองที่คอตัวเองไว้ แขนนะคะ เราไม่ล็อกคอ เราแค่ประคองคอไว้ แล้วดึงข้อศอกออกด้านข้าง โอเค ยืดหลังให้ตรง หายใจเข้าให้ลึกค่ะ หายใจออกค่ะ โน้มลำตัวมาทางด้านขวามือ ด้านขวามือ ใช้ข้อศอกค่ะ ลดข้อศอกใกล้เคียงต้นขาหรือเข่าให้มาก ถ้าสมาชิกยืดหยุ่นลำตัวด้านข้างซ้ายดีๆ อาจจะวางแนบพื้น แต่ตัวต้องไม่ก้มข้อศอกต้องไม่มาด้านหน้านะคะ เรายืดลำตัวด้านข้าง ดึงขึ้นค่ะ หายใจเข้า หายใจออกค่ะ ลดมาทางด้านขวามือค่ะ ด้านขวามือค่ะ ด้านขวามือ อีกครั้งหนึ่งค่ะ ยกขึ้นค่ะ หายใจเข้า หายใจออกค่ะ ลดข้อศอกวางที่ต้นขา แล้วค้างท่านะคะ ไม่เกร็ง ไม่เกร็งตัวเอง ผ่อนคลายได้ท่าแล้ว กล้ามเนื้อเราอาจจะเกร็ง แต่เราผ่อนคลายให้เกร็งน้อยที่สุดนะคะ 1 2 3 หายใจเข้า หายใจออก 4 5 ยกตัวขึ้นหายใจเข้า ออกผ่อนคลายค่ะ เก็บปลายเท้าขวาค่ะ แยกปลายเท้าซ้ายออกด้านข้าง
ไม่ มันก็ต้องเคลียร์ไง
ยกแขนสองข้างขึ้นมาค่ะหายใจเข้า ออกวางฝ่ามือค่ะแล้วเหยียบแขนไปด้านหน้า ลดข้อศอกศีรษะวาง โอเคปลายเท้าไม่เกร็งนะคะตั้งฉากขึ้น ดันส้นเท้าลดน่องลงแนบพื้น1 2 3 4 5ยกแขนสองข้างขึ้นมาค่ะหายใจเข้าประสานมือค่ะหายใจออกประคองที่ท้ายทอยตัวเองไว้มือประคองนะคะไม่ล็อกคอตัวเองดึงข้อศอกออกด้านข้างหายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่ะโน้มตัวไปทางด้านซ้ายมือค่ะวางที่เข่านะคะหรือวางที่พื้นขึ้นอยู่กับกล้ามเนื้อลำตัวด้านข้างแล้วเปิดชายโครงด้านข้างขวาขึ้นดึงขึ้นค่ะหายใจเข้า หายใจออกค่ะพับมาทางด้านซ้ายมือค่ะ ยกขึ้นค่ะหายใจเข้า ออกซ้ายค่ะแล้วค้างท่าเอาไว้ ปล่อยคอหัวไหล่สบายๆ 1ดันส้นเท้าแนบพื้นปลายเท้าดันขึ้นด้านบนเพดาน 2 3 4 5ยกลำตัวขึ้นหายใจเข้าออกผ่อนคลายออก ดึงปลายเท้าชิดเข้ามาขอโทษค่ะแยกปลายเท้าขวาออกด้านข้างค่ะ แยกปลายเท้าขวาออกด้านข้าง
โอ้โห ท่าสามเสียน ท่าสามเสียน
แค่นี้ ไม่เป็นไรค่ะได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะคะได้แค่ไหนเอาแค่นั้น เอาใช้ความยาว
โอเค
ใช้ความยาวของแมทเรา
เอา
ขยับถอย ใช่ ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นมือสองข้างค่ะวางไว้ด้านหลังใช้ท้องแขนเราค่ะใกล้ชิดหลังแล้วก็ดันอกมาด้านหน้าดันอกมาด้านหน้าโอเคเพื่อไม่ให้หลังงอแล้วลดหน้าท้องลงดันอกมาด้านหน้าเพื่อที่จะ